สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์เช้าเนาะ ตัวเด่นก็คือ0กับ8ตัวกันตัวรองก็คือ6กับ7นะคะ แต่ละว่า6กับ7นี่มันจะมาตัวเด่นอยู่เด้อ มันชอบเข้าตัวรองเนาะ0ก็มี0 1 0 2 0 3 0 5 0 8 0 9 8ก็8 0 8 1 8 2 8 3 8 5 8 7 8 8 8 9เราใส่8 8 5ไว้ด้วยเด้อ6ก็6 0 6 1 6 4 6 5 6 7 6 8 6 9 7ก็7 0 7 2 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 3ตัวก็1 6 8 3 8 8 0 5 8 2 5 3 2 0 3 5 8 2 2 5 1 1 0 0 1 0 2 1 7 8ของเราก็ไม่หลุดเด้อเข้า20อยู่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงเฮงปังๆนะถูก3ตัวตรงๆเนอะ เราเอาตัวเด่นเป็นตัวยืนนะคะแต่ที่เราเขียนไว้เน้น6กับ7มันชอบมาตัวกันตัวรอง แล้วมันก็เหมือนกันกับดาวโจนส์เนาะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้าตัวเด่นก็คือ3กับ6 4กับ7 3ก็3 1 3 2 3 4 3 5 3 7 3 9 3 0 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 7 6 8 6 9แล้วก็มี66เนาะเราใส่166ไว้เลย40 41 42 43 45 46 47 48 49 71 72 74 76 79 78 3ตัวก็8 6 7 9 3 0 5 3 7 9 7 8 1 7 6 6 4 5 9 5 1 2 9 5 9 2 7 2 4 7เนาะ ของเราก็ไม่หลุดนะเมื่อคืนเข้า2ตัวเนาะเกือบไป3ตัวตรงๆไปอีกแล้วเราไปเขียน298 299เราไม่ได้เขียนเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆเด้อ ตื่นมาก็รับโชคกันทุกคนเนาะ ก็อยากให้ถูกอย่างนี้เลยทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่อยากให้ทุกคนขาดทุนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยเด้อโชคดีกันทุกคน อันดับแรกคือเน้นตัวเด่นก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนตัวรองก็ซื้อตามตัวที่เราปะไว้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะทุกคน